กินเหมือนที่ผมตกหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวนี้มาตกหน้าดินเหมือนเดิมครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นแดกสะเดิดวันนี้เหยื่อใช้แค่2ถุง2ถุงนี้พอ
ผมมัน
ดูว่า2ถุงจะได้ปลากี่ตัวปกติเหยื่อถุงหนึ่งจะผสมลำ
นี่นะแค่อะไรเนี่ย
เหยื่อ
ผมผสมรวมเลยหม้อของอาโคตรเปรี้ยว
หัวเชื้อนี้สอง เหยื่อแดกสะเดิด1ถุง
อีนี่ของใครเนี่ย
ก็จะผสม
ก็ของอาก็
ลำ 2 ถุงลำ2ถุงกับ
อาผสมมาแล้วเหรอ
ก็ผมเอามาใส่ให้อีกอะ
แดกสะเดิด1 ถุงนะครับ นานาท่านไหนที
เอามาดำใส่ให้อีกไม่งั้นอาเปรี้ยวปี๊ดโอ้โหแซ่บจมูกอะ
่ซื้อไปตกก็
ใช่มันต้องคุยข้างล่างพวก
ไม่ต้องคุยผมทำหมดแล้วอา
ที่ซื้อไปตกก็ผสมลำนะครับ
ผมทำไว้หมดแล้วนะผมซื้อขนมปังมาใส่ให้อีก
ผสมลำ 2 ถุง
แล้วก็เอาลำตัวนู้นมาใส่อีก
ต่อเหยื่อ1 ถุงนะโอเคนะครับ
เนี่ยกิน เนี่ยสูตรเนี่ยกิน
หรือว่าซื้อไปแล้วตกเพียวๆก็ได้ไม่ต้องผสมลำก็ได้นะ
กินแล้วเดี๋ยวคืนนี้อะไรบอก
เนี่ยสูตรเนี่ยกิน
แต่ว่าตกปลานิลก็ผสมลำก็จะดีผสมลำ 2ถุงแล้วก็เหยื่อ1ถุง
เพราะว่าอีนี่ก็ ของน้าหนุ่มด้วยแล้วเนี่ย
โอเคตามนี้นะครับโอเคครับผม
ซื้อขนมใส่เพิ่ม
นะ
ซื้อขนมใส่เพิ่ม
มาแล้วครับ แดกสะเดิด
โอ้โหติดเข้าเงี้ยบอกเลยเนี่ยใครผูกตะกร้อดี
บิ๊ก
บิ๊กไหว
ดี
หวายนะเนี่ยบิ๊กหวาย
แต่ตาไปในบุกเลยนะ
บิ๊กไหวบิ๊กไหว
บิ๊กหวายไม่ใช่ปลาบึก
แต่หัวมันสั้นเห็นไหมล่ะหัวสั้นนิดเดียว
นี่บิ๊กหวายนะไซส์นี้ประมาณ7 6 7 โล6 โล 7 โลเข้า2ตัว
เห็นตัวนู้นยัง
เห็นไหมล่ะตีลงไปแม่งวิ่งว่ำเลย
เขาดึงหลายทีแล้ว
แม่งตอนจากปลานะ
ก็มาดึงเนี่ยทีแรกที่จะไปตีปลาช่อนแล้วไง
ไอ้เหี้ยตอนจากปลาเล็กไม่วิ่งนะไอ้ตัวนี้ไม่วิ่งนะ
เราบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมันเข้า
ตอดเต๊กเต๊กเต๊กกับพอ
นี่ครับผม
ต่ออย่างเงี้ยแหละ
วัดจะแม่งตื้อเลย
แดกเสด็จครับขอภาพนิ่งด้วยนะ
นี่ฮะ แดกสะเดิดมาแล้วครับโอ้โหได้บิ๊กหวายนี่2ตัวนะ
ใช่ใช่
อันนี้ประมาณ3 โลนี่ประมาณ7 โล
ประมาณนั้นละหนักที่พาย
หนัก <laughs> หนักใช่ไหม
หนักครับผม
นี่ครับผลงานตัวนี้
เจอไหม สุดยอดครับผม
สวยงามจริงโอ้โห บอกแล้วโชว์อีกตัวหนึ่งยกตัวหนึ่ง
มาเพิ่มอีกตัว เดี๋ยวผมหนัก
เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
จับหางจับหางจับหางจับคนหางกำไม่มิดเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เนี่ยถวาย
ฮะบิ๊กหวายทั้ง2ตัวแหละนะ
นี่ครับผม
หางเหมือนกันนะ
สุดยอด จะถ่ายรูปก่อนถือไว้นะ
เห็นเนี่ย
สู้มันไม่ได้เอาไหวมันตกตรงไหนป้ากินมาคนเดียวไม่ตกละ
ตอบ พอวัดเนี่ยโอ้โหวิ่งเลย
ใช่มันตอดดึบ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 ก็ทีแรกไงที่มันตอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิก เอาจากมันนี่
ทีแรกที่มันตอดดึบดึบแล้วผมวัด
เอาออกจากมันนี่นั่นน่ะที่เราไปน่ะ
ไม่อยู่ที่มันลากเข้าไปในต้นไม้น่ะ
ไอ้เม
ก็สวายนี่แหละไม่ใช่ปลาดุกหรอก
ว่าแล้วเผลอไม่ได้เลย
มันเข้ามาอยู่ในนี้เพราะว่า
คันนะดิ
ตีอะบอมบอมไว้เรื่อยบอมไว้เรื่อยแล้วมันก็จะเข้าไปอย่างเงี้ยแหละฮะ
กินสามทีแล้วนะเนี่ย หาหนุ่ม กินสามทีแล้วนะเนี่ย
ใช่
ทีที่สองแม่งไม่ได้ ว้าว
เบ้าใช่ไหม
คันกระเด็นออกไปโน่น
ยังไงล่ะ
เบ็ดมันมีตัวใหญ่ผสมด้วยมันได้อยู่ตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าเล็กจัดมันก็จะไม่อยู่ไง
ใช่ ผลงานตะกร้อปลูกเองครับ
ไม่ได้เปลี่ยนด้วย
ดีคิดเลยเหรอ
บอกแล้วใครบอกว่าคันอ่อนๆเอาปลาสวายไม่อยู่
นี่ตรงเม็ดนี่ไม้ก็นี่ นี่นะ เหรอ
นั่นน่ะสวายขึ้นนะน่ะ
ฝูงเข้า
สวายขึ้นนั่นน่ะ
ฝูงเข้า
เนี่ยเมื่อกี้ไม่ไอ้กินในคันเนี่ยทั้งคู่เลย
เดี๋ยวดูผลงานตอน มันพุ่งเลยใช่ไหม
เออ
พุ่งฟืดไปเลยนั่นแหละ
นี่ติดตรงเนี้ย เพราะเราไม่เปิดเบรก
แสดงว่าเราตี
ใช่ไม่ต้องเปิด
และไอ้ตัวที่สองไม่ได้ครับตัวที่สองที่ติดอย่างนี้
ถมจนเข้าไง
มาดูกันต่อเดี๋ยวดูกันต่อครับดูกันต่อ
ยอดสุดยอด
เย็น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 
หนุ่มมันต้องไปไหนเฝ้าอยู่เนี่ยได้เล่นชัวร์ เต็ง
เย็นเย็น <laughs> มาเรื่อยๆครับ
แล้วเราจับดูดิข่าวแม่งไม่มีเลย
เนี่ย เนี่ยนะ
ไม่มี
เนี่ยนะ
ปลาของเนี่ยข่าวไม่มี
เนี่ยนะ
เอาไว้นี่นะไม่ต้องเรียกขาแล้ว
เนี่ยนะ เมื่อกี้ถือไปคืนไงวิ่งหอบแจ็คมาเลย
<laughs> โอ้
ดีนะได้เล่น
ไอ้นั่นให้ผมยังไม่เอาเลย ตะหน่วยอ่ะ เฮ้ยเอาปลาไปกินได้ไหมเอา
มีตัวไหม
ไม่มี
ดึงแล้วก็หายแล้วก็หลุด
ตะหน่วยนะบอกเฮ้ยเอาปลาไปกินเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยป่ะ
สวายกินอยู่ตรงมุมนู้นครับ
ผมไม่เอา
แต่ทีนี้ผมมาไม่ทัน เขาเอาขึ้นมาแล้วสองตัวไม่ได้คลิปเยอะเลยเสียดายมากๆเลย ไม่รู้จะมีเข้ามากินอีกเปล่าไม่รู้
เนื้อเดี๋ยวก็เอาเนี่ยเย็นๆเนี่ยค่ำๆเดี๋ยวก็เอาอีก
เดี๋ยวดูกันต่อครับ แดกเสดิร์ดนะครับเหยื่อแดกเสดิร์ด1ถุงแล้วก็ลำ2ถุงก็เหยื่อแดกเสดิร์ด1ถุงผสมกันได้หรือว่าขนมปังขาวก็ได้ครับถ้าตกบ่อเข้าบ่อก็เอาขนมปังป่นสีขาวผสมกับเหยื่อแดกเสดิร์ดแล้วก็คลุกเคล้ากันแล้วก็ตีได้เลยครับรับรองว่าสวาย
เออใช่
เข้ามากินแน่นอน
สวายปลาดุก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำให้ดูเอาขนมปังป่นผสมเหยื่อแดกเสดิร์ดแล้วตีเลยทั้งปลานิลทั้งสวายทั้งอะไรเข้ากินแน่นอน ไม่ต้องใส่ลำนะฮะถ้าจะตกสวายให้ใส่ขนมปังอย่างเดียว แล้วก็ตีได้เลย โอเคครับ
นี่สายมันใหญ่ไง
นี่มาตกกับนวัดสองคน บุ้ม เป็นคลองธรรมชาตินะครับนี่คลองธรรมชาติเป็นคลองยาว ส่วนมากที่ตกได้ก็จะมีนี่แหละสวายปลานิลตะเพียนปลาหมอปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกก็กินครับแดกเสดิร์ดปลาดุกก็กินนะปลาดุกได้บ่อย ตัวใหญ่ๆปลาดุก สูตรผสมมีตั้ง9อย่างไม่กินให้มันรู้ไปสิ <laughs> นี่ เห็นเราก็ได้นะนี่ดู
โอ้โห
เด็ก
ดูนั่น
ตกยังได้เลยเห็นไหมนี่เห็นไหมแดกเสดิร์ดนี่ตะเพียนนี่หูใหญ่ใหญ่กว่า4 นิ้วอีกประมาณ5 นิ้ว ตะเพียนใหญ่นะโอ้ย เป็นไง
ใหญ่
มันไหม
มันเลยอ่ะ
มันเลย <laughs> โอ้โหเป็นไง
คันโน้มลงเลย
ต้อง
คันโน้มเลยเห็นไหม
เฮ้ยต้องคิดค่าคันแล้วเว้ย
มันไงคันโน้มเลยมีปลานิลอ่ะ
อยู่นู่นอีกแล้ว
เหรอ
ต้องคิดค่าคันกันแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องยิ้มเลยไม่ต้องยิ้ม
ตัวแค่นี้ยังตกได้นะเหยื่อแดกเสดิร์ดได้ทุกปลาครับโอเคติดตามชมกันต่อ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเบ็ดกันแล้วเดี๋ยวเก็บเบ็ด กลับมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่ วันนี้ก็ได้อยู่พอประมาณเนี่ยสวาย2ตัวแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปสวายให้ดูเลยพอดีผมไปตีปลาช่อนอยู่มาไม่ทัน ก็ให้นวัดแกดูเบ็ดอยู่ก็เลยไม่ได้คลิป ถ่ายปลาสวายให้ดูเลย โทษทีนะไม่ได้ถ่าย เดี๋ยววันหน้า ไม่ออกไปไหนนะเดี๋ยวจะมานั่งเผื่อจะได้ตัว
เฮ้ย
อันนี้หอยกินเฉยหอยกินเฉยเชฟเดี๋ยวมาดูปลากันวันนี้ปลารวมวันนี้แล้วกัน
หอย
สวายมากินแดกสะเดิด ครับ เป็นไงครับสวายเบเลง หนักอยู่นะประมาณ10กว่าโล2ตัวเพราะตัวหนึ่งก็ประมาณ7โลแล้ว6-7โลแล้วอีกตัวนึงก็ประมาณ3โล น่ารวม10กว่าโล นี่ ลงน้ำมาครับนี่ครับ โอ้ บอกเลยว่าใหญ่จริงๆ เดี๋ยวถ่ายตรงหน้ากล้องเลยอย่างโดน เนี่ยสวาย มีได้มา2แล้วก็ปลานิลผลงานเหยื่อแดกสะเดิดนี่เดี๋ยวยกให้ดู ตัวนี้นั่งมีอ่ะ6-7 โลสวายคลองนี้ 6-7 โลต้องมีตัวนี้ อุ้มเลย อุ้มเลยโอ้โหโคตรหนัก ใหญ่บึ้ง2ตัวนี่ตัวหนึ่งตัวนี้มัน2โลกว่า3โลตัวนี้6-7โลได้เนี่ย7โล8โลเนี่ยน่าจะได้นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปเท่านี้ครับเพราะว่าเย็นละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผลงานเหยื่อหน้าดินแดกสะเดิด ฝากติดตามแล้วก็สั่งซื้อได้ครับทางเพจมีส่ง ทั่วประเทศนะครับค่าส่ง40 บาท แดกสะเดิดเอ้ย ไปครับ
พูดเลยไหม
เฮ้ยปลานิลได้แค่นี้เหรอ
มันเห็นหน้าคนเนี่ย
เรา
นั่นนะ
มันปลา
นี่ครับผลงานวันนี้เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ